สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกมีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ รวมถึงแฟนๆ ของคุณ Charlotte Austin ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่กันนะ Glowfish ปทุมวันแห่งนี้นะคะ แล้วก็ผู้ชมที่รับชมผ่านทางสตรีมมิ่งด้วยนะคะ I would like to say hi to all the international fans as well that are now watching through our live streaming. งานของเราวันนี้นะคะ Y and Pride Perspective Talk Charlotte Austin Solo Stage Talk นั่นเอง เอาล่ะเชื่อว่าหลายคนรอคอยแล้ว session แรกของเรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ NextGen Pink The Future of Entertainment ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกัน
เชิญพี่ต่ายทำอะไรคะ
พี่ต่ายต้องอธิบายก่อนสิว่า
พี่ต่ายต้องอธิบาย
วันนี้หัวข้อเสวนาของเราเรื่องของ Pink
NextGen Pink ใช่ไหม
ใช่ NextGen Pink หรือว่าคำว่า Pink Entertainment คืออะไร
เราก็อาจจะคุ้นชินกับสีรุ้งเนาะเวลาเราพูดถึงแบบ rainbow นู่นนี่นั่นนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจหรือว่าฝั่งทางเนี้ยที่เกี่ยวกับ อุตสาหกรรมต่างๆ เราจะใช้คำว่า Pink Pink Economy ก็คือธุรกิจและทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับ LGBTIQNA+
คำว่า Pink Entertainment นั่นเอง อยากจะถามค่ะว่าตั้งแต่เริ่มทำงานมาจนถึงปัจจุบันนะคะ Pink Entertainment เติบโตยังไงบ้างและความท้าทายเป็นยังไงบ้าง
นับไปตั้งแต่ปี 53 ที่พี่ทำหนังเรื่อง Insects in the Backyard แมลงรักในสวนหลังบ้าน แล้วก็เป็นหนังไทยเรื่องแรกที่โดนแบนภายใต้พรบภาพยนตร์ปี 51 นะคะ ซึ่งตอนนั้นมาถึงวันนี้พี่เป็นผู้กำกับซีรีส์วายซีรีส์ยูริไปแล้วหลายเรื่อง ไอ้ที่เคยโดนแบนมาก่อนตอนทุกวันนี้ก็สามารถทำเป็นอาชีพได้ แล้วเราก็จะเห็นว่าเนื้อหาต่างๆนะฮะมันก็มีความพูดถึงสังคมมากขึ้นนะเราก็จะเห็นสังคมโดยรวมมากขึ้น เราก็จะเห็นความลึกทางด้านเนื้อหา ทั้งที่เมื่อก่อนเนี้ยค่ะ ถ้าเราจะพูดถึง LGBT ในหนังไทย เราก็จะนึกถึงแบบเพลงสุดท้าย ปัจจุบันนี้เราก็เห็นว่าเฮ้ยในธุรกิจนี้เราได้เห็นความมีมิติของตัวละครที่อยู่ในเนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆ มากขึ้นค่ะ
โอเคค่ะ
คุณนุชชี่เชิญเลยค่ะ
พี่นุชชี่แบบอดีตปัจจุบันเป็นไงคะ
ค่ะ คือจริงๆ ถ้าเรามองการพัฒนาเนี่ยมันเหมือนกับอาจจะมองใน3กลุ่มก็ได้นะคะ ก็คือว่ากลุ่มแรกนี่ก็คือกลุ่มที่เป็นคนผลิตสื่อใช่ไหมฮะแล้วก็กลุ่มที่มันเป็นประชาชนหรือสังคม แล้วก็กลุ่มที่เป็น community คือ LGBTQNA+ community เนี่ยสามส่วนนี้มันมีส่วนในการทำให้สังคมขับเคลื่อนอ่ะคืออย่างแรกเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่มันมีตัวละครหรือว่ามีเนื้อหาที่เป็นเกี่ยวกับคนหลากหลายทางเพศเนี่ยถ้าย้อนไปเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากที่จะเห็นนะคือการที่จะมีภาพนั้นปรากฏเป็นตัวแทนเนี่ยก็ยากนะฮะคือนี้มันพัฒนายังไงเราอาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าคือทั้ง3ส่วนเนี่ยจะเกื้อกูลกันคือผู้ผลิตเนี่ยจะต้องมีความกล้าหาญในการที่จะนำตัวละครที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยขึ้นไปให้บนสื่อนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าโทรทัศน์หรือว่าจะเป็นสตรีมมิ่งหรือว่าเป็นภาพยนตร์ก็ตามใช่ไหมฮะพอสื่อนี้ปรากฏออกไปแล้วเนี่ยคนดูก็จะมี feedback กลับมาใช่ไหมฮะว่าชอบไม่ชอบแล้วก็ส่วนสำคัญที่จะช่วยให้เกิดการพัฒนา คอนเทนต์ลักษณะนี้ก็คือว่าตัว community เองเนี่ยเขาก็จะ feedback แล้วผู้ผลิตเนี่ยก็จะปรับ คือเรามองว่ามันเป็นเรื่องของการพัฒนาการนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะต้องไปตำหนิหรือว่าอะไร มันเป็นเหมือนกับการที่กระเทยหรือว่าตอนแรกๆเนี่ยมันบทมันจะเป็นตลกก่อน คือหลาย ๆ ประเทศก็เป็นแบบนี้ เพราะว่าตลกมันอาจจะเข้าถึงง่ายทุกคนไง แต่พอมันมี expose แล้วมันมีเขาเรียกว่ามี visibility คืออยู่ในสื่อแล้วเนี่ยคนดูได้เห็น อย่างน้อยอย่างเข้าใจว่าเป็นคนที่อยู่ในสังคม คนดูก็ feedback ได้ community ก็ feedback ได้ ผู้ผลิตก็พร้อมปรับ ปัจจุบันเนี้ยก็เราจะเห็นว่าเราก็มีนักแสดงที่หลากหลายรับบท ซีรีส์วายเนาะหรือก็อาจจะมีทั้งที่เป็นผู้ชายหรือว่าจะเป็นแบบเป็นเกย์หรือว่าอาจจะไม่ต้องแคร์เรื่องเพศแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเนื้อหาเนี่ยมันก็สะท้อน ชีวิตของคนที่อยู่ใน community หรือเรื่องสิทธิต่างๆออกมามากขึ้น มันก็จะมีการปรับไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ
ครับ
ในเรื่องของเพลงค่ะตั้งแต่สมัยพี่ก๊อฟแต่งเพลงตอนนั้นมาถึงตอนเนี้ยความรักที่เราแต่งให้กับชายหญิงตอนนี้ปัจจุบันมันไม่ใช่แค่ชายหญิงแล้ว
ปกติเนี่ยผมก็ไม่ใช่คนเสพนะ แต่เป็นคนทำงานแต่พอได้รับเชิญก็เลยนั่งทบทวนตัวเองทุกอย่างนั่งถามว่ามันคืออะไร
ค่ะ
โชคดีที่มีโอกาสได้ทำเพลงประกอบซีรีส์ตั้งแต่น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องแรก ๆของวายนะครับ
ของประเทศ
คือเรื่องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ
อ่า
เรื่องเดือนเกี้ยวเดือน ตั้งแต่วันนั้นพอได้รับ
อืม
brief ได้รับอะไรต่างๆ แล้วก็ งงๆนิดนึงนะ ด้วยความที่เป็นคนทำงานแล้วทำงานตาม target คือไหลไปกับความรู้สึกไหลไปกับอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ต่อต้านอะไร
อืม
ถ้าจะสรุปนะครับ สรุปว่าในการทำเพลงเนี่ย ผมไม่ได้คิดว่ามันมีความต่างอะไรเลย คือมันความรักมันก็คือความรักอะ่ะมัน
อืม ในทุกๆห้วงอารมณ์
ใช่ครับ แล้วผมก็พัฒนาไปตามเวลาพอกลับมามองอีกทีหนึ่งถึงได้เริ่มคิด ความรักมันก็คือบวก
ค่ะ
มันก็คือเป็นความสวยงามครับผม
น้องเอมค่ะงั้นของพี่ชาคริตเนี่ยขอขยับไปถึงฝั่งภาครัฐบ้างดีไหม
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ว่าในอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยการมองพื้นที่ Pink Economy หรือ Pink Entertainment ของภาครัฐนะคะพี่ชาคริตมันเปลี่ยนไปยังไงหรือว่ามากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็ต้องยอมรับว่าในบริบทปัจจุบันเรื่องของ Pink Economy เนี่ย สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับประเทศได้อย่างมากมายนะครับแล้วก็เราเข้าใจตรงกันว่ามันก็คือเป็นเม็ดเงินทางเศรษฐกิจนะครับที่เกิดขึ้นจากกลุ่ม LGBTQ นะครับในเมืองไทยเนี่ยตัวเลขที่เราได้มาเบื้องต้นนะครับปีหนึ่งก็คือมากกว่า 100,000 ล้านบาท ก็คือเป็นเม็ดเงินที่ใช้กันสะพัดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจสูงมากนะครับอันนี้พูดถึงในแง่ของ Pink Economy โดยภาพรวมเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเจาะลงไปในเรื่องของ Entertainment เรื่อง Entertainment แล้วก็หนีไม่พ้นทีเดียวว่าตอนนี้เมืองไทยก็เป็นหมุดหมาย วันนี้มองในบริบทจากต่างประเทศมองมาด้วยนะครับว่าบ้านเราเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่พรบที่กำลังจะ effective แล้วนะครับเดือนหน้าวันที่ 22 ใช่ไหมครับก็เป็นประเทศแรกๆในภูมิภาคนี้เป็นหมุดหมายที่สำคัญต่างประเทศหันมามอง ต่างประเทศอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น การที่พรบฉบับนี้ออกมานอกเหนือจากเป็นการพัฒนาทางสังคมในประเทศแล้วเนี่ยนะครับจริงๆมันมีเอฟเฟกต์ในแง่ของการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างมากนักท่องเที่ยวจะรู้สึกว่าอยากมาเที่ยวเมืองไทยนะครับคนกลุ่มนี้รู้สึกว่ามาแล้วปลอดภัย คนกลุ่มนี้มาอยากจะมาเที่ยวไม่ว่าจะเป็น entertainment วัฒนธรรมต่างๆนะครับอาจจะถึงขนาดย้ายมาอยู่มาลงทุน อันนี้มองไกลๆไปเลย ซึ่งเกิดขึ้นแน่นอน กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่คิดว่าเป็นเชื้อที่สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศได้อย่างมากมาย Entertainment เป็นสื่อที่โปรโมทประเทศว่าประเทศไทยเนี่ย respect และให้ความสำคัญกับความหลากหลาย คนต่างชาติที่เข้ามาเรา imagine คือถ้าเรามองกลับไปเรามองในมุมเขา เขาอยู่ต่างประเทศเขาก็อยากมาเที่ยวบ้านเราใช่ไหมฮะมาจับจ่ายมาซื้อของมาอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของพรบเรื่องของภาพยนตร์ซีรีส์มันเป็นแค่medium ตัวหนึ่งที่ส่งออกไป เวลาเรามองเราไม่ได้มองแค่ว่าเราขายภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เท่าไหร่ แต่เรามองว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นเป็นสื่อที่ออกไปโปรโมทประเทศไทยในสายตาชาวโลกครับ
ถามพี่ก๊อฟเรื่องของเพลงดีกว่า แล้วต่อจากนี้ล่ะคะอุตสาหกรรมเพลงรวมถึงตัวโปรดิวเซอร์เองเนี่ยทิศทางพี่ก๊อฟคิดว่าเราจะมีการแต่งเพลงให้กับกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเพิ่มขึ้นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ส่วนใหญ่นะครับ เพลงที่ผมได้รับโจทย์เป็นเพลงประกอบซีรีส์ซึ่งเป็น Y และยูริ จำนวนประมาณ 70%จากนี้ไปเนี่ยอาจจะมีเพลงที่เป็นกรุ๊ปของ LGBT เพิ่มขึ้น แต่สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่ามันก็คือเพลงเหมือนกัน มันก็คือพูดเรื่องเดียวกัน มันไม่ได้จำเป็นต้องมาพูดว่าฉันต่างจากคนอื่นยังไง อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมไหลไปกับโลกเลยนะ คืออันนี้ขออนุญาตเพื่อนในเจนเดียวกัน ก็เขาก็ยังมีงงๆอยู่นะ ซึ่งก็เข้าใจเขา เราก็เข้าใจอะครับ แต่ว่าด้วยความที่อยู่กับเด็กวัยรุ่นเยอะ ผมมองว่ามันคือความสบายใจของการจะเป็นตัวเอง ฉันอยากเป็นตรงนี้ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อน หรือว่าไม่ได้ผิดอะไรก็เป็นได้
อืม
ครับผม
ค่ะ
เยี่ยม
ค่ะ งั้นมาทางนี้บ้างดีกว่า ถามพี่ก๊อฟบ้าง จริงๆแล้วพี่ก๊อฟคิดว่า มันมีความท้าทายอะไรบ้าง ที่เราจะหยิบจับตัวละคร LGBT เนี่ยมาไว้ในสื่อบันเทิงไทย มีความท้าทายอยู่ไหมคะ
ท้าทายค่ะอย่างที่บอกว่าพอเรื่องแรกที่เราทำเราก็โดนแบนเลย ซึ่งแน่นอนเรื่องแบบนี้เล่าไปเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว แต่พอมาทุกวันนี้เราก็จะเห็นความหลากหลายของเนื้อเรื่องมากขึ้น ความท้าทายใหม่ๆ คือจริงๆแล้วก็ต้องเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนที่ก็เป็นสสเนาะแล้วก็ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมและส่งเข้าสภา ตอนนั้นก็บอกเลยว่าคุยกันกันในทีมที่พรรคว่า ตายแล้วคนในสังคมพร้อมที่จะรับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่านะคะ ก็ตุ้มๆต่อมๆกลัวเหมือนกันว่า feedback จะออกมาเป็นยังไงใช่ไหมคะ ปรากฏว่าพอเราปล่อยให้คนได้รีวิวกันก็ ประชาชนเข้ามารีวิวในเพจรัฐสภาแบบเยอะมาก 60,000 คอมเมนต์แบบเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน เข้ามาเป็นล้านคน แล้วก็ขึ้นแฮชแท็กอันดับหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าขอบคุณ community ที่แข็งแรง นะฮะ เพราะว่าพอเราปล่อยร่างกฎหมายมามันเป็นสิ่งที่เข้าใจยาก แต่ community ก็ร่วมด้วยช่วยกัน simplify ให้มันง่ายทำอินโฟกราฟิก แล้วก็ต้องบอกว่าในการมาของซีรีส์วาย
ค่ะ
ซีรีส์ยูริก็คือการทำให้เห็นเป็นเรื่องปกติ โอเค คนอาจจะไม่ดู แต่เขาเห็นไหมเขาเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยการเห็นผู้ชายผู้ชายรักกันผู้หญิงผู้หญิงรักกัน มันก็จะเริ่ม naturalize นะไปเรื่อยๆทำให้คนก็เห็นว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วพอผ่านมาจนถึงทุกวันนี้รู้สึกว่ามีความท้าทายในการที่เราจะเล่าเรื่องที่มัน
อืม
insight เพิ่มขึ้นเห็นความเป็นมนุษย์มากขึ้นถ้าถามตัวเองเนี่ยเราก็อยากจะเห็นสังคมอยากจะเห็นซีรีส์อยากจะเห็นหนังที่พูดเรื่อง genderless ก็ไม่ต้องมีเพศกันไปเลยมีแต่มนุษย์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเอาอวัยวะเพศมาตัดสินใครไม่ต้องเอารสนิยมทางเพศมาตัดสินใครเอาแค่ความเป็นมนุษย์มาพูดกันไม่จำเป็นที่จะเอาเรื่องเพศหรือบทบาททางเพศมากดทับใครอีกแล้วนะฮะก็หวังว่าความท้าทายนี้มันจะเกิดขึ้นในเร็ววัน
อืม แอบถามพี่ก๊อฟเพิ่มดีกว่าแล้วพี่ก๊อฟคิดว่าถ้าสมมติเอาตัวละครที่10กว่าปี กลายเป็น controversial โดนแบนมาทำเป็นภาพยนตร์หรือซีรีส์วันนี้ล่ะคะคิดว่าสังคมไทย
ณตอนนี้ คิดว่าได้ไหมคะ
รับได้ไหมคะ
ได้นะเพราะว่าล่าสุดไปฉายที่มช.ที่เชียงใหม่
ค่ะ
ปรากฏว่าคนดูมากกว่าตอนที่มันฉาย <laughs> ตอนนั้น แล้วก็เรื่องมันก็ยังทันสมัย
อืม
เรายังพูดเรื่องความหลากหลายเรื่องพูดเรื่อง sex worker เรายังพูดเรื่องสิทธิเสรีภาพเหนือเนื้อตัวร่างกายเรายังพูดสิ่งเหล่านี้มาตลอด
อืม ค่ะ
แล้วเราก็พูดเรื่องครอบครัวที่เป็น LGBT ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ต้องรับลูกได้ลูกก็ต้องรับในสิ่งที่พ่อแม่เป็นได้เช่นกันซึ่งหนังเรื่องนี้10กว่าปีแล้วก็จริงมาฉายวันนี้มันก็ยังเขา
อืม
ทำงานอยู่ยังทำงาน
เรียกว่ามันยังทำงานอยู่อย่างมากเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณพี่ก๊อฟอีกรอบค่ะ
เรียกว่าพี่ก๊อฟมาก่อนการ
ก็เลยโดนแบนก่อนใคร
มาทันสมัยโดนแบนก่อนใครมาก่อนการโดนแบนก่อนใครนะคะตอนนี้
<laughs>
เข้าใจเลยนะครับเพราะว่าอยู่
โดนปลดแล้ว
ค่ะ
ในยุคเดียวกัน
อยู่ในยุคเดียวกัน
เออ
คือนึกถึงว่าสมัยก่อนเนี่ยพอมันมีกระเทยอยู่ในหนังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกแยกมันเป็นเรื่องที่แบบว่าต้อง มาพูดคุยคือ
ตั้งคำถามพูดคุยเออ
ยังรู้สึกจำได้ถึงว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องที่ ถูกต่อต้านอยู่แต่มาถึงตอนเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ถ้าเกิดจะคิดก็คือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วมันเปลี่ยนตอนไหนเหรอผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็อยู่กับมันมาตลอดแต่มันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆวันนี้คือคำนี้เลยครับมันคือมนุษย์ ครับสำหรับเด็กเจนนี้นะครับเด็กเจนนี้เขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยความที่มีลูกสาววัยรุ่นอยู่ด้วยเราก็เลยคุกคีกับลูกสาวก็เห็นว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องถามแล้วมั้งไม่ต้องคุยแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เข้าใจโลกอืม
ค่ะ
เราจะมา combine ความเรียกว่าความ
ชี่ตอบได้อยู่แล้ว
popular ความสนุกของภาพยนตร์ ในเวลาเดียวกันเราอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับสังคมสามารถทำไปพร้อมๆกันได้ไหมคะ
คือเราเห็นพี่นุชชี่อะ
เออ
ทำซีรีส์ทำหนังที่ทาง popular แล้วก็ลึก
อืม
เราเลยอยากรู้ว่ามันทำยังไงมันต้องอาศัยอะไรบ้าง
คือการทำประเด็นที่มันเหมือนล้ำสมัยไปหน่อยอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากเหมือนกันนะฮะยากในแง่ของการสื่อสารกับคนหมู่มากเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าคนในสังคมเนี่ยเขาก็มีความคิดที่หลากหลายนะฮะบางคนอาจจะเห็นด้วยบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยถ้าคนไม่เห็นด้วยอาจจะไม่ชอบผลงานของเราก็เป็นไปได้ใช่ไหมฮะแต่โดยส่วนตัวนุชี่เนี่ยก็มักจะต้องคุยกับบรรดา activist อยู่แล้วคือก่อนที่จะทำประเด็นเหล่านี้เราจะคุยกับ activist ว่าตอนนี้คุณจะขับเคลื่อนอะไรอยู่ อย่างตัวอย่างเช่นหวานรักต้องห้ามเนี่ยฮะก็จะมีตัวละครที่เป็นพรเลิศนะฮะซึ่งรับบทโดยเจนนี่ปานันแต่ละครเรื่องนี้ถ่ายก่อนที่ กฎหมายสมรสเท่าเทียมจะผ่านแต่ว่าเราก็เลยมองข้ามช็อตไงเพราะว่าเราก็ถามว่าอ๋อเอองั้นละอันต่อไปอะอะไรอ๋อก็อยากให้เห็นให้คนทำความเข้าใจให้สังคมเขาให้เห็นว่าครอบครัวพอแต่งงานมีสมรสกันได้แล้วก็อาจจะยังมีการรับบุตรบุญธรรม
อ๋อ สามารถ มีบุตรบุญธรรมได้
เราอยากเห็นภาพนั้นให้คนดูอะเข้าใจว่าเออมันก็เป็นครอบครัวปกติมีปัญหากันมีรักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอคนเขารู้ว่านุชี่ชอบทำประเด็นนี้ใช่ไหมฮะบางทีเขาก็จะเข้ามาพบอยากให้นำเสนออันนี้ให้ทางสื่อบันเทิงอะช่วยหน่อยประเด็นอันต่อไปที่อยากทำนี่ก็คือประเด็นการขอเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อ
เชิญค่ะ อา
คำนำหน้านามนะอันนี้เป็นประเด็น
เออ
advance อีกอันหนึ่งนะคะ
เออเออยาก
ค่ะ
สังคมก็จะตั้งคำถามมีอะไรกันเยอะแยะ
เออเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวพอเราเป็นกระเทยมาเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้วจะมาหลอกแต่งงานฉันหรือเปล่าเออหรือว่า
จะไปหลอกผู้ชายแน่นอนจะต้องไปหลอกผู้ชาย
จะมาแข่งกีฬาหรือเปล่า
มาแข่งกีฬากับผู้หญิง
มัน
อา
อะไรอย่างเงี้ยมันหรือว่าถ้าคุณก่ออาชญากรรมแล้วคุณหลบหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันมีเรื่องของความมั่นคงมีเรื่องของความ
อ่า
อืม
คิดเห็นที่ไม่ตรงกันซึ่งเราก็ต้องรับฟังเราก็ทำหน้าที่อธิบายไปว่าเออเรามีปัญหานี้เราจะแก้แบบนี้เออเรื่องปัญหาของคุณเราจะแก้ยังไงอะไรเงี้ยเรามาต้องรับฟังให้รอบด้านอ่ะเออ
อันนี้คือพี่นุชชี่ plan ที่อยากจะทำมันออกมาเป็นสื่อเป็นซีรีส์เป็นหนังในประเด็นนี้ใช่ไหม
คิดว่าประเด็นต่อไปน่าจะทำ
ก็คือความยากก็คือจริงๆเราก็ต้องมีหัวที่ก้าวหน้านั่นแหละถูกไหมพี่
ใช่แต่ว่า
หรือยังไงอะแต่กำลัง
มันเสี่ยงนะ
มัน sensitive นะแต่ละ
เออ
เราต้อง
topic อะ
คือจริงๆเราก็เข้าใจคน
คน
เออ
ที่เขารับไม่ได้เหมือนกันนะแต่
ใช
ค่ะ
มันก็
่มันเสี่ยงนะครับว่าเราจะคุยกับทาง คนที่เป็นคนผู้ลงทุนก็คือต้อง
เออ
เราต้องอธิบายเราต้องมีวิธีการนำเสนอที่ทำให้ผู้ลงทุนนี้เขาเชื่อได้ว่าอ๋อมันจะเป็นการนำเสนอที่รอบด้านนะ
เพราะบางทีถ้าเกิดสมมุติว่าผู้ลงทุนหรือผู้สนับสนุนไม่ได้อยู่ใน
อืม
community เขาอาจจะไม่ได้เห็นประเด็นนี้ขึ้นมาว่า
ใช่แล้วคนเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยตลอดใช่ไหมผู้ลงทุนอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับประเด็นนี้แต่เราก็ต้องบอกว่าให้พื้นที่ว่าโอเคเออมันยังมันเดี๋ยวนี้มันเขาจะขับเคลื่อนเป็นแบบนี้นะเออเราก็เปิดพื้นที่ให้ความคิดที่หลากหลายอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ ค่ะ อืม อยากจะทราบว่าหลังจากที่พี่ชาคริตฟังทั้ง3ท่านแล้วทางภาครัฐจะมีแนวทางสนับสนุนยังไงบ้าง
เมื่อกี้ผมฟังแล้วผมชอบ keyword genderless society มาก ๆ นะครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆ
อืม
ทางสำนักงานเนี่ยเคยศึกษาเรื่องนี้อยู่นะครับ ว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะ project เมืองไทย เป็นประเทศที่ genderless อย่างแท้จริงอะนะครับผมว่าเป็นเรื่อง keyword ก็คือ genderless ความเป็นมนุษย์ ความเป็นปกติทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็น keyword ที่สามารถรวมกันได้จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ผมก็มองว่าเมืองไทยก็จะเป็นหมุดหมายที่น่าสนใจจริงๆสำนักงานเราก็ดูเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักนะฮะ แล้วก็ดูเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ซึ่งก็อยู่ในอุตสาหกรรม entertainment ต่างๆ ก็อยากจะพูดในบริบทตรงนี้ดีกว่า ว่าถ้าเกิดเราสามารถ project ประเทศไทยให้เป็น genderless ได้อย่างแท้จริงอะนะครับ มันก็จะเป็นมิตรหมายที่ดีมากนะครับ
ค่ะ
กับประเทศไทยในแง่ของการท่องเที่ยวการลงทุนนะครับการย้ายมาอยู่การจะเขาอาจจะอยากจะมาประเทศไทยจะเป็นประเทศที่เหมาะกับการ retire ของกลุ่มนี้ในอนาคตก็เป็นได้อันนี้ก็เป็น agenda หนึ่งที่เราเคยคิดจะศึกษา แล้วก็พยายามจะมองว่าจริงๆ
ค่ะ
แล้วการที่เป็น retirement แล้วคนมาอยู่เยอะๆเนี่ยมันดีนะครับความปลอดภัยก็มีนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
มีวัฒนธรรมความเป็นอยู่ความบันเทิงต่างๆ ที่ครบถ้วน คิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าจะผลักดันต่อไปนะฮะแล้วก็ยังคงคิดว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ซึ่งจริงแล้วเป็นอุตสาหกรรมที่ สำคัญมาก ๆ ในการขับเคลื่อนประเด็นนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เรากำลังจะสื่อสารกับทั้งคนในประเทศและต่างประเทศ นอกเหนือจากจะเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นแค่สื่อแล้วได้มูลค่าในแง่ของการขายสื่อแล้วเนี่ยตัวพรีเซนเตอร์เอง ตัวดาราตัวนักแสดงเองอยู่ในเวทีต่างประเทศเยอะมากในปัจจุบัน ยอด follower แฟนคลับต่างๆ ก็ strong มากในกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกว่าการส่งเสริมอุตสาหกรรม Entertainment ในกลุ่มที่เป็น Pink เนี่ยนะครับรวมไปถึงข้ามไปถึงเรื่อง Pink Economy ข้ามไปถึงเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมันกลับมาแน่นอน
ค่ะคำถามนี้เป็นคำถามแบบที่แต่อยากถามเองแต่อยากถามเรื่องการตลาดคู่จิ้นการตลาดคู่จิ้นน่ะมันเป็นอันตรายต่อ community ไหมคะ
คิดว่าไม่ คือเรามองแง่บวกนะฮะ คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากอ่ะคือ visibility คือเราเคยไปเสวนาเวทีนี้ในต่างประเทศนะคะสถานการณ์เขาลำบากกว่าเรามาก คือการลำพังแค่จะมีตัวแทนของภาพแทนของคนที่มีความหลากหลายทางเพศปรากฏในสื่อหลักของเขาเนี่ยก็ยากมาก ไม่ว่าจะเป็นบทตลก ก็ไม่มีเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมัน visibility มันสำคัญนะคะ คือการที่เราคนดูมีโอกาสได้เห็น คนที่มีความหลากหลายทางเพศจะเป็นแฟนตาซีจะเป็นแนวไหนก็แล้วแต่หรือจะตลกหรือจะอะไรก็แล้วแต่อยู่ในสื่อแล้วเรารู้สึกว่าคนเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยมันสำคัญน่ะ แล้วการที่มีวัฒนธรรมที่เป็นคู่จิ้นเนี่ย มันก็เป็นแง่บวก คือดูแล้วมันก็เป็นเพื่อนรักเป็นคู่รักกัน มันให้ภาพของความเป็นแง่บวกทำให้คนรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องธรรมดา เป็นส่วนหนึ่งของสังคม
เกิดขึ้น
ถ้าไม่เกิดขึ้นไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นใช่ไหมมันก็ไม่มีการพัฒนา
อืม
อืม
เราว่าเดี๋ยวต่อไปมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะฮะไม่ว่าจะตัวคอนเทนต์ที่เป็นตัวซีรีส์หรือหนังเองหรือว่าตัวของคู่จิ้นหรือของวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เราก็สามารถแสดงความเห็นได้ไง
อืม อืมแล้วพี่กอฟล่ะคะคิดว่าการใช้การตลาดการมีการตลาดคู่จิ้นของอุตสาหกรรมในไทย harmful ต่อ commu ไหม
พี่มองในแง่บวกเหมือนกัน แต่ว่าอย่างแรกต้องเข้าใจก่อนว่าการทำซีรีส์หนึ่งเรื่อง มันไม่ใช่เอาจุกมาต่อหัวพี่แล้วก็ฉายได้ใช่ไหมมันใช้เงิน
มันใช้เงินเยอะมาก
เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันใช้เงินลงทุนถูกไหมคะ แน่นอนว่าเมื่อใช้เงินลงทุนนายทุนก็ต้องมีเงินที่จะ come back กลับมา เพื่อว่าจะทำต่อ อันนี้ก็เป็นเรื่อง basic ของการ ทำธุรกิจอยู่แล้ว
ธุรกิจค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่พี่นุชี่บอก visibility เมื่อเห็นภาพเหล่านั้น เราจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ยังไงมันก็ไม่ harmful ถ้ามันเกิดบางเรื่องที่มัน sensitive แล้วมัน harmful ขึ้นมา เราก็ feedback ได้ เพราะทุกวันนี้สังคมก็ feedback ได้แบบทันทีทันใดอยู่แล้ว ซึ่งเราก็เห็นอยู่ในวัฒนธรรมแฟนดอมต่างๆ ซึ่งถามว่าเมื่ออะไรมันบ้งก็มีคนพร้อมที่จะบอกทันที
ค่ะ
ใช่
พี่ใช้คำน่ารักมากเมื่อบ้งแล้วมีคนบอกทันทีแต่ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ
บง <laughs> แสดงว่าแต่ละครั้งที่เราผลิตผลงานออกไปอะค่ะเราก็ได้ตามอ่านทุกครั้งไหมคะว่าผลงาน
มีสามารถ feedback
อุ้ยอ่านค่ะ
อ่านไหมคะพี่นุชี่
อ่านช่ำ
จะบอกว่า
โดนด่าไหมคะพี่นุชี่โดนด่า
ทุกคนอ่าน
<laughs> เออ
วิธีที่ดีที่สุดที่จะ feedback ก็คือโพสต์ลงใน
โซเชียลมีเดีย
โซเชียล
อ่า
ทีมงานตามอ่าน feedback ถึง
อืม แสดงว่า
ถ้ารู้สึกไม่พอใจเช่นแบบทำไมคุณ represent ภาพของ
ทำไม
คนชั้น
แบบนี้
พี่นุชชี่ถึง
แบบนั้น
แบบนี้
ทำเรื่อง
อย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้ยังไง
ใช่ใช่
chemsex chemsex นี่มันแบบมันอันตรายมาก
เขีย นมาให้ละเอียดเลยเออเออ
ก็สามารถบอกไปได้
บอกได้เออ
โอเค
ก็จะมีทั้งอันที่เราเห็นด้วยว่าเราพัฒนาต่อกับบางอันที่บงก็คือบง
มันก็เราก็เอามาพิจารณาดูอยู่แล้วทุกคอมเมนต์แล้วเนาะเออว่าสุดท้ายเราจะปรับเปลี่ยนยังไงคือมันเป็นหน้าที่ของคนทำ
ค่ะ สื่ออยู่แล้วค่ะ
สื่อ บันเทิงอยู่แล้วว่ามันต้องรับ feedback ไง เออถ้าเกิดคุณไม่อยากได้รับ feedback คุณก็ไปฉายหลบ <laughs> ฉายกันดูกันเอง
มันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าการรับ feedback มันก็คือการ
ใช่ไหม เออ
feedback งานเราอะเราก็ต้องเอามาเพื่อปรับปรุง
ใช่มันก็เป็นปกติอยู่แล้วจะล่บจะบวกอะไรก็ยังดีกว่าเงียบ
ใช อ่านหมดค่ะ
เออ
อ่านหมด
ไป
ก็ใช่
ไปที่พี่กอล์ฟบ้างไหม
งั้นดังนั้นก็คือว่าทุกคนก็ส่ง feedback มาแล้วพี่ทั้งสองท่านก็เห็นว่ามันไม่ได้ harmful หรอกแต่มันจะพัฒนาไปตามช่องทางเส้นทางของมันเองอะอยากถามพี่ก๊อฟหน่อยว่าตอนนี้พี่ก๊อฟต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมอะในฐานะนักแต่งเพลงคนหนึ่งก็ได้ที่แต่งเพลงสำหรับซีรีส์วายูริอยู่ 70% เนี่ยอุตสาหกรรมบันเทิงเราอะต้องการอะไรจากรัฐบาลไหมเดี๋ยวหันไปถามพี่ชาคิด
รัฐบาลเลยเหรอครับ
ถามตรงๆเลย
เนี่ย
<laughs> อยู่ตรงนี้แล้ว
รัฐบาล อยากให้ช่วยทุกคน <laughs> ด้วยว่าก่อนเอางี้ผมว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องปกติและทุกคนก็ happy ดีในมุมของผมนะครับ ผมรู้สึกว่าคนทำก็ happy feedback จากแฟนคลับเวลาเขาโพสต์ส่วนของเพลงนะครับ ไม่ได้ส่วนของเรื่องความขัดแย้งหรืออะไร เขาก็มีความ happy เหมือนตอนที่เราก็เคยทำเพลงต่างๆ เลยไม่ได้รู้สึกถึงปัญหาอะไร รู้สึกเซอร์ไพรส์ครับว่าเอ้ยประเทศไทยถึงแบบว่าเปิดเรื่องนี้มากๆเลย
ใช่
แล้วก็
อ่า
น่าจะเป็นผู้นำครับผม
ค่ะแล้วพี่ชาคริตรัฐะเราเตรียมเครื่องไม้เครื่องมืออะไรไว้ให้พี่ก๊อฟพี่นุชชี่และพี่ก๊อฟโปสการ์ดในการ
เพราะอย่างที่บอกว่ากว่าจะผลิตซีรีส์ภาพยนตร์และเพลง
ใช่ไหมใช้ทั้งเงินใช้ทั้งอะไร
เงินคือสิ่งสำคัญ
ถ้าเกิดจะถามถึงสิ่งที่ทำมาในช่วงปีนี้ ปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีหน้าที่จะทำที่วางแผนไว้เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็คือเราก็มีโครงการอยู่ 2 โครงการละกันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอุตสาหกรรมภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์นะครับ เป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้คนในอุตสาหกรรมนำเสนอคอนเทนต์แล้วก็เอาว่าเป็นโครงการดีกว่า ที่แบบอาจจะทำหนังเรื่องนี้เนื้อเรื่องประมาณนี้ เราก็จะ match ให้กับนักลงทุน เปิดเป็นเวทีให้กับคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็โครงการนี้เพิ่งทำไปครั้งแรกนะครับเมื่อปีที่แล้วแล้วก็มีพล็อตเรื่องเนี่ยทั้งหมดประมาณเกือบ 70 พล็อตเรื่องนะครับ ซึ่งมีการเสนอเข้ามาเยอะมาก เขาหา investor คือหาคนลงทุนนะครับ เราก็ไปเชิญ investor จากทั้งในประเทศต่างประเทศมาอีกประมาณเกือบ 70 ราย ให้เขามาเจอกัน
เหมือนแมทช์
เป็น business matching แต่เป็น business matching ก่อนการหนังเสร็จคือมาลงทุนด้วยกันใช่ครับ
อืม ก่อนลงทุนค่ะ
แล้วก็มีหลายเรื่องมากคือเราได้รับความร่วมมืออย่างดีมากจากทางกันตนาแล้วก็สตูดิโอพาร์คนะครับ ช่วยคนที่เข้ามาในโครงการเนี่ยแบบทำเป็น trailer ออกมาประมาณ 3 นาที เพราะฉะนั้นเวลาเขา pitching คือเขาขึ้นเวทีใช่ไหมครับเขามาเป็นทีมเลย3คน
อ่า
มีผู้กำกับมีนักเขียนบทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีโปรดิวเซอร์ present ประมาณคนละ 3-5 นาที แล้วก็ฉาย trailer ประมาณ 3 นาทีให้กับ investor ฟัง แล้วก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อนัดกันได้ คือเราจัดมาครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ภาครัฐจัดโครงการแบบนี้ แล้วก็สิ่งที่จะแตะในประเด็น Pink ก็คือว่ามีหลายเรื่องมากที่มีประเด็นนี้ ผมว่าเยอะมากผมเห็นหลายเรื่องเลยอ่ะคือผมนั่งดูอยู่ประมาณมีโอกาสได้ดูอยู่ประมาณฟังอยู่ประมาณ 10 trailer
ค่ะ
ก็เป็นเรื่อง Pink ประมาณ 5 trailer แล้วเป็นยูริเป็นวายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่เป็นประเด็นสังคมอ่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เอาว่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งในการที่สำนักงานพยายามจะผลักดัน
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าเป็นเปิดโอกาสแล้วฮะเพราะว่าพอเราอาจจะไม่ได้มีหน่วยเป็นหน่วยงานที่ให้เงินโดยตรง แต่เราพยายามจะ
ค่ะ
facilitate ให้เขาเจอกับ investor
อืม
ซึ่งก็มีทั้ง investor ในไทยนะครับ ซึ่งก็มีทั้งสตรีมมิ่งทั้งหมดว่าจะเป็น Netflix WeTV iQIYI นะครับ GagaOOLala ซึ่งเพิ่งมาเปิดที่เมืองไทยแล้ว
ค่ะ
ก็เชิญมาด้วย รวมไปถึงนักลงทุนที่มาจากต่างประเทศด้วย สุดท้ายก็จะมีโครงการที่ทำเพิ่งจะจัดไปก็คือเป็นเราเข้าไปจัด part หนึ่งของงานThailand International LGBTQ นะครับFilm and TV Festival เราก็เข้าไปเป็นส่วนร่วมในงานนั้นเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
แล้วก็อื่นๆก็อยากฟังทางนี้ว่าอยากจะให้เรา facilitate เรื่องอะไรนะครับก็รับ
support ด้านไหนบ้าง
แต่
เป็นโจทย์ไปทำงานต่อได้ครับ
ได้ค่ะแต่อาจจะขอคำถามสุดท้ายแล้วกันตอบสั้นๆก็ได้อะจริงๆอยากรู้มากเลยว่าสื่อบันเทิงที่บันเทิงแบบ popular เนี่ยพี่ก๊อฟคิดว่าสื่อบันเทิงที่ popular เปลี่ยนสังคมได้ไหมคะ
เปลี่ยนได้ค่ะแน่นอนแล้วเราก็เห็นแล้วว่า
โอเค
10 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเปลี่ยนไปเยอะมาก
จากสื่อบันเทิงอันนี้
จากสื่อบันเทิงที่ popular นี่แหละจ้ะ
พี่นุชี่ล่ะคะคิดว่าเปลี่ยนได้ไหมคะ
กี้ก็อธิบายไปแล้วเนาะมันเห็นอยู่แล้วเปลี่ยนได้ใช่
อืมใช่ เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ครับผม
อืม
สั้นๆแค่นี้เลยครับ <laughs> วันนี้ก็เห็นกันอยู่แล้ว
สั้นๆได้ใจความ
มีคำถามพิเศษพี่ชาคิดหน่อยจริงๆแล้วคนใน
ครับ
commu อย่างพวกเราเนี่ยเป็น LGBT ใน Pink Business เนี่ยนอกจากเป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจแล้วอะพี่ชาคิดว่าเราเป็นอะไรได้อีกบ้าง
คืออย่างที่บอกครับผมเมื่อกี้ผมคุยไปแล้วผมพูดถึงเรื่อง genderless เรื่องความเป็นความปกติเพราะฉะนั้นผมคิดว่าศักยภาพของคนกลุ่มนี้อะฮะก็คือเหมือนกับทุกคนในสังคม
ค่ะ ค่ะ อ่
ค่ะ
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วประเทศไทยก็อย่างที่ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเรื่องนี้เรา
า
advance progressive มาก
อืม อืม
นะครับเราคงเห็นหลายประเทศที่เขาไม่สามารถฉายคอนเทนต์แบบนี้ได้ บ้านเราเปิดมาตลอดนะครับแล้วก็ยินดีให้ทุกคนมีเวทีได้แสดงรวมไปถึงได้ทำมาหากินนะครับ
ค่ะ
ได้เชื่อมโยงกับกลุ่มคนที่หลากหลายมากกว่าประเทศอื่นๆ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนแบบภูมิใจด้วยนะครับ ว่าบ้านเราเปิดโอกาสนี้จริง
ค่ะ
ๆ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยครับ
ถ้าฟังแบบนี้ก็รู้สึกเลยว่าทิศทางถ้าเราได้เจอกันอีก10ปีข้างหน้าหวังว่าการพูดคุยของเราก็คงจะ advance ไปมากกว่านี้และได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงๆในประเทศนะคะปรบมือให้ทั้ง4ท่านด้วยนะคะ
ปรบมือให้ทุกคนด้วยค่ะขอบคุณ
เยี่ยมมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะ